ใส่กระเพาะปลาลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะ แล้วสังเกตความเหนียวกันค่ะ ว่าชอบเหนียวประมาณไหนนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำกระเพาะปลากันค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยกระเพาะปลาค่ะหนึ่งร้อยกรัมนะหนึ่งขีดค่ะ ให้นำกระเพาะปลาแห้งค่ะ ไปแช่น้ำ ให้เขาพองนะคะ และนิ่มค่ะ เวลาแช่ค่ะ กลิ่นของมันเนาะไม่โสภาเลย เดี๋ยวเรามีวิธีในการดับกลิ่นให้กระเพาะปลาของเราไม่เหม็นสาบเลยค่ะ โครงไก่ค่ะหนึ่งตัว ส่วนไก่นะ ใครจะใส่อะไรก็ได้เนาะวันนี้อุ๋ยจะใส่เป็นตับและสันในค่ะ ใครจะใช้อกไก่น่องไก่ปีกไก่ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ หน่อไม้ค่ะ ใครไม่ทานหน่อไม้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นยอดมะพร้าวก็ได้เช่นกันค่ะ ขาดไม่ได้เลย ไข่นกกระทานะคะ ขิงค่ะ รากผักชี เห็ดหอมแห้งแช่น้ำให้นิ่มค่ะ พริกไทยเม็ดค่ะ เลือดค่ะ สามารถใช้เป็นเลือดหมูเลือดเป็ดได้นะคะ วันนี้อุ๋ยหาเลือดหมูไม่ได้นะ ปกติแล้วเวลาอุ๋ยทำก็จะใช้เป็นเลือดหมูหรือเลือดเป็ดค่ะ เพราะเขาจะนุ่มและอร่อยกว่านะ แต่วันนี้หาไม่ได้ใช้เป็นเลือดไก่ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ให้นำกระเพาะปลาแห้งค่ะ มาแช่น้ำอย่างน้อยสองชั่วโมงค่ะ เห็นไหมคะ นี่ จะแช่นะ ให้กระเพาะปลาค่ะ เขานุ่มและพองแบบนี้นะคะ ตั้งน้ำค่ะ ให้เดือดเลยนะ ให้นำขิงค่ะ ไปทุบนะ ให้แตกแบบนี้เลยค่ะ และตามด้วยกระเพาะปลาแช่น้ำนะคะ อุ๋ยจะยังไม่หั่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้มค่ะ กระเพาะปลาเขาจะหดอีกนะ เราจะต้มก่อนนะคะ เราจะไม่หั่นก่อนค่ะ เพราะเวลาที่เราต้มกระเพาะปลาแล้ว เขาจะหดตัวลงอีกนะคะ ถ้าเราหั่นก่อน บางทีเราก็กะชิ้นไม่ถูก เวลาต้มมันจะทำให้กระเพาะปลาค่ะเละนะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะ ให้ใส่น้ำต้มสายชูลงไปค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ จะช่วยดับกลิ่นนะ ตัวนี้เลยใส่ลงไปเลยค่ะ ขิงก็ช่วยดับกลิ่นอยู่แล้วนะ แต่เราจะเพิ่มน้ำส้มค่ะ เพราะน้ำส้มตัวเป็นตัวกัดนะ ส่วนใหญ่เวลาเหม็นคือเขาจะเป็นไขมันของกระเพาะปลานะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ เราจะต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ แน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของกระเพาะปลาด้วยค่ะ ช่วงที่เรารอนะ เรามาต้มน้ำซุปกันก่อนค่ะ ใส่โครงไก่ลงไปเลยค่ะ น้ำที่อุ๋ยใช้วันนี้นะคะ สามลิตรค่ะ รากผักชีค่ะ ใส่เกลือค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำเดือดเขาจะมีฟองไขมันแบบนี้นะคะ ให้ช้อนฟองไขมันออกเลยค่ะ เมื่อเราช้อนฟองไขมันออกหมดแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปต้มเลยค่ะ ใครใส่เป็นปีกเป็นน่องปีกบนนะคะ ให้ใส่ลงไปพร้อมกับ ซี่โครงไก่ได้เลยนะ นี่ค่ะ แล้วก็ตับนะคะ วันนี้อุ๋ยจะใส่ตับด้วย ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อะไรสุกก่อนเราตักขึ้นมาก่อนเลยค่ะ สันในไก่นะ เขาจะสุกง่ายอยู่แล้ว แถมเขาจะนิ่มนุ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะตักขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ตับสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเราตักไก่ และเครื่องในไก่ของเราขึ้นมาแล้วนะ ให้ใส่ค่ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยเม็ด ให้นำไปตำให้แตกค่ะ หลายคนบอกว่าใช้พริกไทยป่นได้ไหม หวีบอกเลยนะว่ากระเพาะปลาจะให้หอมและอร่อยต้องใช้เป็นพริกไทยเม็ดเท่านั้นค่ะ เพราะจะทำให้น้ำของเราที่ต้มนะคะ ไม่ข้นและไม่ขุ่นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และจะให้ความหอมกว่านะคะ ให้ใส่เห็ดหอมค่ะ วันนี้นะ อุ๋ยใช้เป็นเห็ดหอมแห้ง นำไปแช่น้ำให้นิ่มค่ะ แล้วเราก็นำมาหั่นค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ เห็ดหอมเราจะได้นิ่มนะคะ แล้วก็นุ่มค่ะ และจะได้กลิ่นหอมของเห็ดหอมด้วยนะคะ หลังจากเราใส่เห็ดหอมลงไปแล้วค่ะ เราหรี่เป็นไฟกลางค่ะ และเคี่ยวหนึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่ะ น้ำเขาเริ่มงวดแห้งแล้วนะ ให้สัมผัสดูค่ะ ถ้าเขายังไม่นุ่มนะ ก็ให้ต้มต่อค่ะ น้ำเขางวดแล้วนะ เติมน้ำค่ะอุ๋ยจะต้มต่ออีกสิบห้านาทีค่ะ หลังจากผ่านไปสิบห้านาทีค่ะ วันนี้นะอุ๋ยอุ๋ยใช้เวลาในการต้มสี่สิบห้านาทีค่ะ ใช้ได้แล้วนะ นุ่มเลย นี่นะคะ นุ่มแล้ว ให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ และให้ตักขึ้นค่ะ และนำลงมาแช่ในน้ำเย็นเลยนะ เราจะใช้น้ำเยอะหน่อยค่ะ เพื่อล้างกลิ่นสาบนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขิงแล้วก็เอาออกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้กระเพาะปลาหอมๆเลยค่ะ รับรองได้ค่ะว่าไม่เหม็นแถมนุ่มอีกด้วยนะคะ พักใส่ตะแกรงค่ะ เห็นไหมเมื่อสังเกตดูนะที่หลุยบอกว่าเราไม่สมควรที่จะหั่นก่อนเพราะอะไร เวลาเราต้มเขาก็จะเปื่อยและนุ่ม แล้วก็กระจายตัวออกแบบนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดเราหั่นก่อนเราจะกะไม่ถูกเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้บีบน้ำออกนะ ทำอย่างเบามือนะคะ ให้ใช้เป็นการกดดีกว่าเนาะ อย่าบีบแรงเกินค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกระเพาะปลาเราเละนะ ให้ใช้เป็นการกดค่ะ นี่ค่ะ เมื่อแห้งแล้วค่ะ เราจะมาหั่นกันตอนนี้ค่ะ ใครจะใช้มีดหั่น หรือใครจะใช้กรรไกรตัดแบบอื่นก็ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะ เราก็จะกะถูกแล้วค่ะ ว่าเราอยากจะได้กระเพาะปลาชิ้นขนาดไหนนะ เห็นไหมว่าที่อุ๋ยไม่ให้หั่นก่อน ไม่อย่างนั้นนะ เละแน่เลย เห็นไหม เขาจะเปื่อยยุ่ย ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะ อันไหนที่ใหญ่เราก็มาตัดเองค่ะ ใช้มีดก็ได้ ใช้กรรไกรก็ได้ นี่นะคะ ใหญ่ไปเราก็ตัดค่ะ ให้ได้ชิ้นพอดีคำเนาะ เราเตรียมส่วนของกระเพาะปลาแล้วนะ เรามาเตรียมส่วนของแป้งค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้แป้งมันค่ะ หลายๆคนเลยนะ บอกว่าเวลาตีพวกราดหน้า หรือไม่จะเป็นกระเพาะปลานะ ส่วนใหญ่แล้วทำไมมันถึงชอบคืนตัว ปัจจัยสำคัญเลยนะ อยู่ที่การคนแป้งด้วยค่ะ เติมน้ำค่ะ เวลาเราคนแป้งค่ะ แป้งมันนะ เราอยากคนให้ใสเหมือนคล้ายนม นมข้นหวานใสๆอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะเข้าใจผิดนะว่า มันใช้ได้แล้วอะแต่จริงๆแล้วค่ะ มันจะให้เหมือนนมข้นหวานแช่เย็นค่ะ เอาแบบนี้เลยดีกว่าเนาะเพราะว่านมข้นหวานของแต่ละยี่ห้อก็ ต้องยอมรับค่ะว่าความใสไม่เหมือนกันด้วยเนาะบางยี่ห้อก็ข้นบางยี่ห้อก็ใสนะคะอุ๋ยขอใช้เป็นคำว่าให้ความเหนียวของแป้งค่ะเหมือนนมข้นหวานแช่ในตู้เย็นค่ะ ถ้าเกิดทำเองจะรู้สึกเวลาเราคนค่ะจะมีความรู้สึกเลยค่ะว่าเขาเหนียวและหนืดค่ะคนค่อนข้างยากนะ แล้วเวลาเราเทลงค่ะเขาจะต้อง เหนียวข้นและไม่ขาดนะคะสังเกตดูความเหนียวปัจจัยสำคัญเลยค่ะการคนแป้ง เพราะมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยค่ะ ใช้แป้งมันก็สามารถทำได้โดยที่ไม่คืนตัวนะคะ ความเหนียวแบบนี้เลยค่ะบางคนนะก็จะเอาแบบใสๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตี เขาก็จะเหนียวได้แป๊บเดียวค่ะ พอตั้งไว้เย็นเขาก็จะคืนตัวนะนี่เลยไปค่ะเราไปต้มกระเพาะปลากันต่อค่ะ นี่ค่ะหลังจากเราเคี่ยวมาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ความหอมของกลิ่นน้ำต้มโครงไก่ของเราก็ออกแล้วนะให้ตักโครงไก่ของเราขึ้นเลยค่ะ รากผักชีค่ะ อุ๋ยจะใช้ไฟกลางนะคะ หลังจากที่อุ๋ยตักโครงทุกอย่างออกแล้วเห็นไหมว่าน้ำเขาจะงวดแห้งนะอุ๋ยจะเติมลงไปอีกครั้งแรกนะอุ๋ยใส่ไปสามลิตรค่ะหนึ่งขวด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะอุ๋ยใส่ไปสองขวดค่ะแล้วอุ๋ยจะมาเติมค่ะอุ๋ยจะเติมไปประมาณสามลิตรครึ่งนะคะเอาแบบนี้เลยเนาะเจ๊กะประมาณนี้ง่ายๆค่ะสามลิตรครึ่งค่ะ ให้เร่งไฟแรงได้เลยค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วค่ะ เรามาปรุงรสชาตินะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เราใส่เกลือลงไปแล้วเนาะหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ สองช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวนะอุ๋ยจะเพิ่มซีอิ๊วขาว กี้อุ๋ยใส่ไปสองช้อนแล้วเนาะซีอิ๊วขาวสามช้อนค่ะ จืดไปหน่อยเนาะอุ๋ยจะใส่สักสามช้อนค่ะ น้ำมันหอยค่ะ สองช้อนนะคะ ใครมีเหล้าจีนสามารถใส่เหล้าจีนได้เลยนะจะหอมมากเลยค่ะ อุ๋ยอุ๋ยไม่มีค่ะเหล้าจีนอุ๋ยจะใช้เป็นนี่นะคะ ชิคโชค่ะซอสเปรี้ยวนะใส่ซอสเปรี้ยวลงไปค่ะเพิ่มความหอมนะ ปกติแล้วเวลาเราทานกระเพาะปลาก็จะมีใส่ให้ต่างหากอยู่แล้วเนาะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ สองช้อนนะคะประมาณนี้ ใครทานหวานเนาะใครทานออกหวานนะก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ความหวานจากน้ำต้มไก่อยู่แล้วนะแต่ใครทานหวานค่ะเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อน เมื่อเราปรุงรสชาติถูกใจแล้วนะ หน่อไม้ค่ะให้เพื่อนนะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนำไปต้มน้ำทิ้งก่อนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราถึงค่อยนำมาใส่ค่ะ นี่ค่ะ เลือดก็เช่นกันนะคะอุ๋ยก็มีวิธีการต้มเลือดฝากไว้ให้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มส่วนของเลือดและหน่อไม้ไว้สักพักนึงก่อนค่ะ เมื่อเดือดแล้วค่ะ ใส่กระเพาะปลาลงไปเลยค่ะ แล้วเรารอให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราใส่กระเพาะปลาลงไปแล้วน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เวลาคนนะ ให้คนไปจนถึงก้นหม้อเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ เขาจะก่อตัวเป็นก้อนค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะ แล้วสังเกตความเหนียวกันค่ะ ว่าชอบเหนียวประมาณไหนนะคะ นี่นะคะ นี่สังเกตดูนะ เขาเริ่มเหนียวแล้วค่ะ เราคนค่ะ ให้แป้งสุกก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดแป้งสุก เดี๋ยวเขาจะใสค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าความเหนียวยังไม่ถูกใจเนาะ อยากให้เหนียวกว่านี้นะ ใส่แป้งเพิ่มเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะ ขั้นตอนของการเติมสีเราจะมาเติมสีในขั้นตอนสุดท้ายนี้นะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ หลังจากที่ความเหนียวเราได้แล้วนะ เรามาเติมซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพิ่มสีสันนะ ชอบสีดำก็ใส่เยอะหน่อย ใครไม่ชอบสีดำ สีออกน้ำตาลอ่อนๆเราใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ นี่นะ เราก็จะได้กระเพาะปลาสีประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบดำหน่อยก็ใส่ไปได้อีกหน่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเพาะปลานะ เดี๋ยวเราไปใส่จานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ ไข่ ตับค่ะ ใครทานอะไรก็ตับใส่ลงไปเลยค่ะ เนื้อไก่ค่ะ โรยด้วยผักชีสักหน่อยนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสูตรกระเพาะปลาของอุ๋ยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมซอสเปรี้ยวกันนะคะ เพิ่มความหอมเลยค่ะ